เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วครับเอาหนอมไปแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ขึ้น โอ้โหเรียบร้อยครับพรานหม่องจัดการแล้ว โอ้ยไม่น้อยนะครับมาอีกแล้วโอ้โห น้อยไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห ผลงานครับ ก็พอได้ ก่อไฟนะครับ เป็นไงทำไมเมื่อตอนเย็นมันขาวอยู่ ตอนนี้มันดำซะแล้ว ไม่พูดไม่จาครับอะไรเดี๋ยวมีฟันเคี้ยวได้ไหมครับปลานี่
ทดลองก่อนครับทดลอง
นู่นอ่ะโอ้ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่เริ่มก็มอง
คะยอคะแย
เรื่องแย่
อ้าวครับสวัสดีครับเมื่อพายุเข้าเราก็ออกมาลาดตระเวนกันนะครับในบ่อครับ มาดูกันครับ ว่าปลามันลอยยังไงครับ ปลามันจะน็อกน้ำนะครับตอนนี้ จะหาที่อาศัยน็อกน้ำครับนกก็บินหากินครับ ดูครับคอยชมนะครับ เล็งแล้วครับ โอ้โหได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับ เอาละครับ ปลาก็เริ่มลอยครับ แสดงว่าตอนนี้นกมันลงบินเล่นนี่แสดงว่าปลาลอยนะครับปลานกมันหาโฉบปลานะครับ คนก็หายิงปลาครับ ปลามันจะ เข้ามาหลบอยู่ในแอ่งนี้ครับ เพื่อที่จะ หายใจครับ โอ้หนุ่มลอยตามหลังนี่แล้วหนุ่ม ลอยขึ้น แล้วให้น้ำมันนิ่งสักหน่อยครับ ดูผลงานเมื่อกี้นะครับ นี่ พรานหม่องครับ พรานหม่องครับ เป็นไงครับตัวเมื่อกี้โอ้ปลานิลน้อยครับปลานิลน้อย
น้อยนิดเดียว
เปรียบเทียบกัน โอ้ มองไกลๆนึกว่าตัวน้อยครับ แต่เต็มท้องเรือไงครับ
สองโลกว่า
สองโลกว่าแล้วครับ อันนี้ยิงเล่นๆครับยิงเล่นๆตอนเช้ามาดูอีกทีหนึ่ง อือหือ พรานหม่องยกโชว์หน่อยครับตัวใหญ่กว่าเปรียบเทียบคนใหญ่ขนาดไหนครับ
อย่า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 
โอ้โห นี่ครับสองโลกว่าครับ โอ้ ไม่น้อยนะครับยิงทะลุครับ ดูแผลเข้าแผลออกครับ โอ้ นี่ครับ สวยงามครับ ได้ก่อไฟครับ <laughs> เดี๋ยว เราไปดูแผนการต่อไปครับ เอาครับใครอยากกินหอยครับนี่ โอ้ มาแอบเกาะเล่นตามขอบ หอยจูบนะครับ หอยจูบมีตัวใหญ่ครับโอ้ขม หอยขมหอยจูบครับ
ปล่อยมันลงไปก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเอา
เอาลงไปก่อนครับฝากไว้ก่อนครับ
งานลงไปทีนะ
เดี๋ยวค่อยถึงเวลาค่อยนี่ครับ สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ กิ่งมงกิ่งไม้นี่ยกขึ้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ เยอะแยะครับ เดี๋ยวมีเวลาค่อยมาจัดการมันครับ อ่าหลังจากที่เราทำการดักมองไว้นะครับ ตอนนี้ก็มา ดูมองกันนะครับ โอ้โห โอ้โหแต่มันขาวกุงั้นนะครับ โอ้โหตะเพียนครับ อ๋อปล่อยแล้วหนึ่งตัวครับ โอ้โหมองไปทางนู้นครับโอ้โห อะไรนะ เต็มไปครับ โอ้เสียงปลานิลตัวเมื่อกี้ไม่ใช่กระโดดออกจากถุงนี่เดี๋ยวผมไปดูกันครับ โอ้ ไม่น้อยนะครับนี่ อันนี้จุ่มน้ำเล่นๆนะครับ ยกโชว์หน่อยครับ <laughs> โอ้ อะไรกันเนี่ย เต็มเลยครับขาว เอา ทำอะไรกินดีครับทอดดีครับ ตะเพียนสดๆนะครับนี่ เอาครับหลังจากปลาช่อนไม่เห็นตัวแล้วมันกระโดดหนีไปก็มาปลดปลดปลดปลาต่อนะครับ โอ้นิลก็มีนะครับนิลนิลน้อย <laughs> โอ้ วิ่งมาเป็นชุดเป็นชุดเลยครับ จ่าฝูงนำทีมมาก็เซ็ตหมดแล้วครับ เดี๋ยวรอบดึกมาดูกันอีกครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นครับ ฝนตกเนี่ยได้เสียครับคืนนี้ สังเกตได้นะครับว่าปลามันลอยหรือไม่ลอยเนี่ยสังเกตง่ายๆครับนี่ นู่นฝูงนกครับ รอโฉบครับรอโฉบ นี่ครับ หมดวันแล้วครับ เฝ้าอยู่บ่อนี้หมดวันแล้วครับ กินกันจะอิ่มหนำสำราญเลยนะครับนู่นขาวๆนู่นก็ใช่หมดนะครับนะ นู่นครับ ทั้งวันครับวันนี้ บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ บินกันทั้งวันทั้ง เอาครับผมนึกว่าปลาติดมองที่แท้ปลามันน็อกน้ำครับปลามันน็อกน้ำ ปลานะครับนะ ปลามันจะน็อกน้ำครับมันลอยครับ คืนนี้ครับลอยแน่ ผ่านหนอมไปแล้วครับ โอ้ ใหญ่อยู่แล้วเนี่ยตัวขวางอ่ะ ตัวขวางใหญ่อยู่แล้วหนอม เห็นไหมเห็นไหม ลงไปแล้วมืดๆมีตัวใหญ่อยู่ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ขึ้น โอ้โหเรียบร้อยครับพรานหนอมจัดการแล้ว หนึ่งตัว ฮะยิงสองเลยเนี่ย หงายท้องเลยครับ โอ้โหยิงนะยิงปืนนัดเดียวได้ปลาสองตัวครับเนี่ย อ๋อตัวเดียวครับ โอ้โหเห็นไกลๆงั้น ถนอมโชว์หน่อยครับ <laughs> นึกว่าปลาน้อยครับ ไหน อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับ โอ้ ไอเราก็เห็น ไกลๆนึกว่าตัวน้อย <laughs> ไม่น้อยนะครับนะ เดี๋ยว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 ไปเอากระสอบแป๊บนึงครับ แต่มันก็ลอยขึ้นมาอีกครับ เดี๋ยวรอเดินเอากระสอบแป๊บนึงนะครับ สอบอยู่นี่ นี่ ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศของพรานหม่องนะครับวันนี้ เกี่ยวกับการออกล่าครับ ไม่บาปนะครับเป็นอาหารของเรา <laughs> วิถีชีวิตพรานหม่องครับ เข้าไหนครับตัวนี้เข้าไหน โอ้ <laughs> ไหน มา โอ้ นี่ก็สองโลกว่าเดี๋ยวก็ลอยอีกนะครับ โอ้มองดูไกลๆนึกว่าตัวเล็ก ไม่เล็กนะครับเมื่อกี้นี่ อ้าวตะเพียนก็ลอยนอนรอเล่นอยู่นี่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะ โอ้ยังลอยอยู่ครับยังลอย มองมันเล็กครับมันเลยไม่เข้ามาไม่ได้ โอ้ยังลอยอยู่ครับนะ ยิงเสร็จก็ลอยใหม่ครับ แต่เราต้องเลือกยิงที่ตัวใหญ่ครับ ตัวน้อยปล่อยมันโตกัน พาน้องนำประกอบครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แต่เลือกดูตัวใหญ่ผมมองไม่เห็นเลย มองดูเหมือนตัวน้อย โอ้นี่นี่คุณคุณนี่ ล่างตัวล่างสุดนี่ใหญ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดูฝีมือพรานหนอมนะครับ อืม รอดูครับ อืม มันตัวใหญ่มันคุ้นๆดูนะซ้ายมือสุดนะ ซ้ายซ้ายมือนะใหญ่ไหม เรียบร้อย โดนไหมครับ ไม่เหลือครับฝีมือพรานหนอมสุดยอดอยู่แล้ว แต่ต้องได้ลงน้ำแล้ว เข้าป่าครับเข้าป่า ฮะ หลุดนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ โอ้ยไม่น้อยนะครับมาอีกแล้ว นี่เยื่อปลาด้วยเอ็น มือเปล่า โอ้โห น้อยไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห อ้าวครับพรานหนอมโชว์ฝีมืออีกแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวมันขึ้นมาอีกครับเดี๋ยวมันขึ้นมาอีกเราปลดปลารอครับมาดูการปลดปลารอมันขึ้นมาใหม่ครับ โอ้โห ลูกหนานครับลูกหนาน มองดูในน้ำเหมือนตัวเล็กๆนะครับ จะดูไหนที่ไหนได้อ่าตัวที่สามครับตัวที่สาม <laughs> ลำไม่กลับกับโลสองโลครับสองตัว อ่า อ่าพอปลาลอยแล้วปลาตะเพียนก็ไม่สนเลยครับตอนนี้ <laughs> อันนี้ปล่อยมันนอนก่อนครับ นอนเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาอีกครับ อันนี้ใส่กระสุนรอนะครับ มองดูในน้ำเหมือนขุ่นๆเหมือนมืดๆตัวเล็กๆนะครับ เมื่อกี้ไอช่อนไม่ได้ได้นินก็ยังดีครับ ปลาจะน็อกน้ำครับอากาศเปลี่ยนครับ ครับแล้วครับไปแล้วครับเอาหนอมไปแล้วครับ ดูตัวไหนครับ เลือกตัวใหญ่นะครับ ยุงเริ่มออกครับ เยอะอยู่นั่นเห็นว่ายไปว่ายมาอยู่ การใช้อาวุธ อันตรายนะครับ กิ่งไม้มันสั่น ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าหันปลายกระบอกปืนไปหา ผู้อื่นนะครับทั้งที่มีลูกและไม่มีลูกอันตรายมากครับ อย่าเอาปืนไปจ่อกันครับ ถ้าปืนไปจ่อกันมัน อันตรายครับ มาครับรอดูนะครับนัดนี้เป็นไง เราโดนไหมครับ โดนนะครับโดนนะครับอีกแล้วครับ ติดป่าไหมครับ อืม กระสุนไม่มีหมดครับอันนี้ <laughs> ใช้ได้เรื่อยๆครับกระสุนนี่ อ่าปล่อยพรานหนอมเล่นน้ำคนเดียวนะครับผมใส่ทำเล่นไม่สะดวกเล่นด้วยนะครับ <laughs> โอ้มาแล้วครับ เข้าป่าหน่อยนึงครับ ถ้าตอนคืนจะลอยไหมนะหนอม ตอนคืนจะลอยไหม ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่นะครับ โอ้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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่ถึงเวลาเฮ้ยอย่าพึ่งออกจากถุง ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ครับ อืม ติดผักบุ้งนี่ ทะลุไปติดดินเนี่ย อ๋อมันทะลุครับทะลุ อ่าตัวน้อยก็ถือมันเป็นแต้มครับเป็นแต้ม โอ้นี่ก็กำลังทอดดีเลยครับ เรามองดูในน้ำแล้วไม่ค่อยรู้ครับว่าตัวเล็กตัวใหญ่ นี่ต้องตัดสายไหมครับนี่ อ๋อดูวิธีการเอาออกนะครับย้อนสอนกลับคืนครับ ว้าบโอ้มีแต่เข้าเข้ามาตรงนั้นเลยครับ เข้าขมับ เออ เข้าขมับล้วนๆ โอ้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  โอ้โอ้ เอาใส่ถุงไว้ก่อนนะครับมันไม่น้อยเหมือนกันนะครับนี่ พอได้ไปวัดไปวาได้ครับ ไม่มีใครมาเราก็เล่นอยู่สองคนนี่แหละครับ โอ้ยปลานิลเลยเออปลาตะเพียนเลยไม่มีใครสนใจเลยครับตอนนี้ ครับตอนนี้ใกล้มืดแล้วก็ขอเก็บปลาตะเพียนก่อนนะครับเดี๋ยว อันนั้นค่อยมาอันนั้นค่อยมากันต่อครับมันมืดแล้วมองไม่เห็นครับ สายตามือปืนแพ้ความมืดครับ <laughs> มือปืนมือปืนบอกมืดแล้ว พรุ่งนี้ตอนเช้าต้องมาดูอีกครับ ขึ้นแน่นอนครับถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้ เพียนใหญ่ครับเพียนใหญ่โอ้โห ยังเข้ามาติดมองน้อยยังติดแต่เพียนใหญ่ได้นะครับ อืม มันลอยขนาดนี้เผลอเดินเอามือไปจับเลยก็ได้นะครับนี่ถ้ามันลอยจะน็อกน้ำนี่ครับนี่ <laughs> ไม่ต้องถึงกับยิงครับเดินเอามือไปจับเลยก็ได้ครับ ไม่ได้คืนนี้นะว่าดึกๆมาดูส่องดูปลาข้างฝั่งครับพวกปลาช่อนปลาอะไรมันจะมานอนครับ อ่าครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วครับ ปลาก็อันนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ต้องไปหาเอาปลาไปทำอะไรสักอย่างครับนี่ ฝนลงเม็ดแล้วครับ หนาเม็ดเลยครับ พรานหม่องแล้วต้องเปียกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลงานต่อครับ ต้องหายิงไอช่อนสักหน่อยครับ อ่าแล้วเราเก็บปลาช่วยพรานหม่องกันนะครับ วันนี้ออกมาสองคนครับพานพานพานเปียกฝนหมดนะครับ โอ้ตะเพียนก็เยอะครับ โอ้โหนินก็เยอะครับ อ่าลาท่านผู้ชมนะครับพนอม ขอบคุณครับทีมงานพรานหม่องขยอขยแยครับ ผลงานสุดยอดครับวันนี้ <laughs> อ่าเสร็จภารกิจครับเป็นไงครับเต็มถุงไหมครับครึ่งถุง ครึ่งถุงปุ๋ย <laughs> มีแต่ปลานะครับเอาครับปลาขอบคุณครับอ่าครับหลังจากขึ้นจากบ่อครับผลงานครับ ก็พอได้ ก่อไฟนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนั่นเลยครับ ตัวโลสองโลครับ โอเคครับ ครับหลังจากที่ว่า ช่วยปลาขึ้นจากน้ำมาแล้วครับเราก็มาดูนะครับว่า เราจะทำยังไงกันครับเอ้าเป็นไงทำไมเมื่อตอนเย็นมันขาวอยู่ ตอนนี้มันดำซะแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็นไรครับพันหนอมครับ เป็นไรครับพรานหม่องครับ ปลาเป็นไรครับถึงเนี่ย
นอกน้
มันโดนไฟ
<laughs> เอ้า ไม่พูดไม่จาครับอะไรเนี่ยมีฟันเคี้ยวได้ไหมครับปลานี่
ำทดลองก่อนครับทดลอง ทดลองก่อน
<laughs> เอ้า
เออมันอบดีเลย
ไอ้นุ้ยขำอะไรครับ
ครับเปล่าครับ
ทดทดลองหน่อยครับทดลองหน่อย
เอ้า เอ้ากุมารทองมาได้ไงครับ
วันทองมา
ไงพันหนุ่ย
อ้าวหนู
ดีไหมครับ
ทดสอบพี่
มานี่
อืม
ผมทดสอบให้
นี่อาสมพรานหม่องนะครับตอนนี้อยู่อาสมพรานหม่องกันนะครับ นี่ อาสมพรานหม่องขยอขยแยนะครับ เอาปลาเผาเล่นครับ ตัวสองโลกว่าแค่นั้นครับ
เอาเล่น
เขาเล่นเล่นครับ
พรานหม่องเราไม่มีอะไรทำครับเผาปลาเล่น
เขาเล่นเล่นแล้วก็กินเล่นเล่น
ไหนเป็นไงตุ้ยชมดิ
เนี่ย
อ๋อหันหน้ามาใส่กล้องหน่อยสิ เป็นไงดีไหม
อืม
เนื้อหวานครับ
สุกไหม
เนื้อขาวจั่ว
โอ้
สุดยอด
เลยนะ
ปลามันสด อย่างนี้แหละ
เออ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติที่ไปยิงมาได้ครับนี่ฝีมือพานครับพานยิงครับ <laughs> เป่าดีๆครับรอด
เดี๋ยวก็เหลือใจอีก
สุดยอด
เดี๋ยวก็เหลือใจอีก
ได้ปูเอาลง
ท่านผู้ชมคงไม่ค่อยเห็นกุมารทองของพรานหม่องนะครับนี่ครับกุมารทองของหนุ่มชาละวัน กินได้เฉพาะเนื้อครับ
มันต้องในอับดุลเนี่ยอับดุลเอ้ย
อับ
<laughs> ถามอะไรตอบได้เหรอ
กระดูกกินไม่ได้
กระดูกกินไม่ได้ครับฟันไม่มีครับ
พริกแขว
ติดเขียว
แขวผมมี
นะครับป๋าหันหน้ามาดูหน่อย
เดี๋ยวดู
ดีไหม
ดี
ดีไหม
ดี
อ้าวฝากส่งท้ายขอบคุณ ทีมงานทั้งหมดสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีเป็นอีก
สวัสดีพรานหม่อง
มือไม่หวัง
อืมมือว่างเลยกินปลาเนี่ยไอ้ตุ้ยตุ้ย
กินปลา
ฝาก ให้ตามสวัสดีพันดำนะครับโอ้เคี้ยวไม่ค่อยได้เลยกินคำใหญ่ชิบหายเลยครับ
ระวังก้างตำเหงือกนะครับ <laughs>
ก้างตามเหงือกเลยครับเคี้ยวดีๆนะครับ ก้างตามเหงือก นี่พันดำนะครับพันดำครับ เป็นไงพันหนอมอร่อยไหมครับ
ครับครับ
อืม
ดีดีดีแซ่บแซ่บ
อ่าปิดปิดปิดคลิปไปหน่อยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่องของยองแกพันดำนี่ยกด้วยนี่
น้ำปะนะ
น้ำมาน้ำไม่ต้องเคี้ยวด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ